สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ ตอนนี้อยู่เลียบชายหาดครับนี่ ดูเขากำลัง นักท่องเที่ยวกำลัง จะลอยกระทงกันครับนี่ ขายกระทงกันเต็มเลยครับนี่ ครับ นี่วันนี้วันลอยกระทงนะครับนี่ ผมก็ได้ถ่าย ให้ FC ดูนะครับ นี้จะเป็นลอยกระทง นี่ครับ ขายกระทงนะครับนี่ ชายหาดนะครับ นี่ชายหาดนะครับนี่ นักท่องเที่ยวเยอะครับรถก็ติดครับ พัทยาถนนเลียบชายหาดนะครับ ตั้งแต่ พัทยาเหนือลงมาเลยครับ รถติดตลอดนะครับ ครับ วันนี้ก็วันลอยกระทงนักท่องเที่ยวก็เยอะหน่อยนะครับรถก็เยอะหน่อย เพราะว่าเขาก็มา กันหลายสารทิศนะครับพอดีวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับ ศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะเขาก็มากัน เนี่ยขายกระทงเต็มเลยครับ อยู่เลียบชายหาดผมก็เลยไม่ได้สามารถที่จะเดินลงไปถ่ายได้นะครับ เขาก็เริ่มมาขายกระทงกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ขายกระทงนะครับ นักท่องเที่ยวก็ เริ่มเยอะนะครับ รถติดครับ ผมก็ส่งแขกกินข้าวที่วิต้า พัทยาซอย 4นะครับแต่ว่ามันไม่มีที่จอด ส่งเสร็จเราก็ต้องวน อย่างนี้แหละครับเนี่ยคนขับรถทัวร์กว่าจะได้หาที่จอดได้นะครับ เนี่ย เขาขายกระทงครับเนี่ย ครับ กว่าจะหาที่จอดได้ ก็อย่างนี้แหละครับ คือจุดบางจุดยิ่งเกาหลีนี่ยิ่งไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีที่จุดจอดนะครับ ไม่มีจุดจอดไม่มีอะไรเลยร้านนวดก็อยู่ข้างทางนี่แหละครับ ร้านเกาหลีนะของเกาหลีเลยนะ กินข้าวก็ไม่มีที่จอดนะ มีตลาดเครื่องบินนี่แหละตลาดเรือบินเนี่ยที่มีที่จอดตรงนั้นก็ไม่มีที่จอดหรอกครับเนี่ยผมก็วนตรงนี้จะเป็นตลาดกราฟเก่านะครับ เนี่ยกราฟ ตลาดกราฟนะครับแต่ก่อนเป็นลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ที่ไฟเยอะๆนี่ครับ อันนี้อินเดีย นะครับนี่ ก็นี่แหละ ผมถึงบ่นเนาะบ่นไปคุยไป คุย FC ฟังมั่งพูดให้ FC ฟังมั่งเนาะ ก็อย่าถือสานะครับ ผมก็พูดไปตามที่เห็นตามที่ ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เห็นนี่ทุกวันนี้นะครับ ก็อยาก ให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้เนาะ เนี่ยขายรถกระทงนะครับนี่ กระทง ก็อยู่ในกระจกอะเนาะ เนี่ยรถก็ติดนะครับ พัทยา มันติดอะไรติดสองแถวบ้างสองแถวแล้วปาดหน้าปาดหลังจอดคาทางเงี้ย พัทยา มันก็ไม่ต่างกันกับกรุงเทพหรอกครับ กรุงเทพก็เหมือนกัน รถเมล์นี่วิ่งขวามา มาแทรกซ้าย แล้วไอ้แทรกซ้ายไม่ได้ก็จอดคาเอาหน้าทิ่มไป นู่นแหละแล้วก็ขวางกันอยู่งั้นนะครับรถเมล์ในกรุงเทพ ไม่ต่างกันครับ รถสองแถวอยู่พัทยาก็เหมือนกันนะครับ คือขับรถไม่มีระเบียบไม่มีกฎ เหมือนไม่มีกฎจราจรนะครับ เนี่ยกว่าจะไปถึงที่จอดพอดีแขกกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ และเดินก็ไม่ได้ด้วย ไม่อยากเดิน ครับของแค่คืบแค่ศอกเนี่ยก็ไม่อยากจะเดิน ต้องเอารถไปจอดขวางเขาละครับ เอารถขวางเขาไปจอดขวางเขาเพื่อรอรับแขกนี่แหละ เกาหลีเนี่ย เป็นนิสัยหรือเป็นยังไงผมก็ไม่เข้าใจ ทำไมเขาทำอย่างนั้นเนาะ ผมก็มองมองดู ทำไมเขาไม่ทำให้มัน มีที่จุดที่ จอดหรือว่าทำกินข้าวก็กินให้มันเป็นที่เป็นทางเหมือนคนจีนอ่ะคนจีนเขากินข้าวเนี่ยเขาจะมีที่จอดนะ ร้านอาหารจีนเนี่ย เขาจะมีจุดจอดมีนั่นนะมีระเบียบ นะครับ อินเดียเหมือนกันอินเดียก็ข้างทางนี่แหละครับ พอเราจะแซงหน่อยก็ไม่ให้แซงนะ เนี่ย เวลาเราจะแซงก็ไม่แทรก ไม่จอด แต่เวลาขับทางตรงนะ ไม่ปล่อยทิ้งช่วงไว้ทำสนามฟุตบอลหรือเปล่าไม่รู้นะ ขับรถ เนี่ย รถติดเยอะๆ นะครับ ผมก็บ่นไปงั้นแหละครับ จริงๆ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อยาก ประเทศยากจนนะเนาะ ประเทศเกาหลี ไม่ใช่ประเทศคนรวย ถ้าคนรวยก็ให้ทิปคนขับรถแล้ว บริการทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่นั่น ไม่เห็นใจคนขับรถหรอกครับ พวกนี้ ไกด์มันกันท่า กลัวแต่คนขับรถจะได้นะครับ ไกด์เกาหลีเนี่ย นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบ้าง แล้วก็คนไทยบ้างนะครับ ก็มาลอยกระทง วันนี้วันลอยกระทงกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ ช่องผมยังช่องเล็กๆ นะครับ ผู้ติดตามเพิ่ง 60 กว่าคน อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆ นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากช่องน้อยๆ ให้ FC พิจารณานะครับ ผมก็พูดไปบ่นไปนะ ช่วยคอมเมนต์มาเยอะๆ นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ ถล่มคอมเมนต์ก็ได้ครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์ครับ นะ เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายถึงแยกพัทยากลาง เสร็จแล้วไปถึงแยกสาย 2 ไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง ก็ไปจอดที่ตลาดเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่วย Subscribe หรือช่วยคอมเมนต์กันเยอะๆ นะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ถล่มคอมเมนต์มาเลยนะครับ จะดีจะไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็เป็นเพิ่งจะสร้างช่องใหม่นะครับ ช่องเดิมผมก็โดนหายไปเลยครับ มันเอาคืนไม่ได้นะ ผมก็เลยมาสร้างช่องใหม่ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ